ไอแปดจอดไว้ได้ใช้ได้เหมือนกัน แม่งเริ่มกลับอีกแล้วไอสัตว์แม่งมียาทิพย์มั้ง แม่งรู้ได้ไงวะไอ้เหี้ยใครเป็นสายวะ
กลับแล้วเหรอ
เริ่มกลับอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไวไปน่ะ
ใครแม่งเป็นสายวะ
นั่นน่ะสิ หนูเหรอ
หนูเป็นสายเปล่า
หนูว่าหนูก็ไม่น่าจะมีโดนใครแอบฟังนะ เชี่ยมันไวขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เมื่อวานมีเมื่อวานไปปล้นกันมา
แล้วเป็นไงแล้วเป็นไง
รอบแรกรอบแรกที่หลงไปคนเดียวโดนรอบสองไปสาม
ใช่เหรอเยอะเหรอ
เออรอบสองไปสามคนโดนสอง รอบสามพวกผมขนไปทั้งแก๊งแม่งกลับหมด
แล้วเป็นไง ใช่เหรอ <laughs> โคตรเด็กเวรเลยอ่ะ ได้ปะแล้วได้มาว่าได้ของเยอะปะ
ได้ของเมื่อวานผมเมื่อวานผม เมื่อวานอ่ะพอปล้นที่เกาะเสร็จใช่ไหม
อ่ะฮะ
เฮียหลงพาไปอาละวาดต่อที่เลเบล แล้วเมื่อเมื่อวานหนูอ่ะหนูไปเจอ
เชี่ย
airdrop มา
ยังไงอะ
ปูนสองร้อยถุง
วิปูนสองร้อยถุงเลยเหรอในรถอะเหรอ
ในตัว
เฮ้ยมันพกพกปูนในตัวสองร้อยถุงเลยเหรอวะ
คือ หนูเอ้ยหนูต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเหตุการณ์มันคือแบบว่า
ฮะ
คือแบบตอนแรกอะพออาละวาดที่เลเบลเสร็จใช่ไหม
อ่า
กำลังจะกลับวิปเปอร์นะกำลังจะกลับ พอกำลังจะกลับปุ๊บ
เฮ้ยไม่เอาไปเกาะเร็ว
กลับหมดแล้วนะ
เดี๋ยวผมเบิกให้ก่อน มาเร็ว โอ้โห หนูจะลงบันไดทำเหี้ยเลยอะ โอ้โหหนู
รอรีบไปเร็วไอ้ผู้หญิงนั้นมันมีดักเช็ด
หนู มาเร็ว
ไอ้ผู้หญิงคนนั้นมีดักเช็ดไอ้คนนั้นไอ้ผู้หญิงคนนั้นมีดักเช็ด
เออเมื่อวานปล้นรังรู้ยังว่าแวนเหลือสองนาทีอะ
ต้นที่ไหนอะ
ไปปล้นที่เกาะใช่ไหม โดนแทงพวกผมโดนโดนกระทืบก่อน ไอ้เหี้ยแวนหมอศพหาหมอหาศพไม่เจอมั้งเหลือสองนาที
อะ
เอาโกย
อะไรวะอาหูอาหู
ไฟเมตรเหรอ เกาะเกาะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะเต้าหู้
เออ
เต้าหู้ไม่แดก
หนูพกเอดีมาสองอันนะเอาไหมพกมาป่ะ
อยู่เป็นในตัวไม่อยู่
โอเค เขาบอกกันมาว่าจะมีคนปล้น
อุ้ย เสียงเหี้ยวะ หมูทอด อื้อหือ
ที่เหลือมาแล้ว
แม่งงาบสัตว์แม่งเงียบสัตว์
ไม่ไม่มันต้องเข้าไปอีกหน่อยมันถึงจะได้ยินเสียงปืนนะ พี่เหลือมาแล้ว
เฮ้ย ขึ้นมา
มีรถ
มีรถมามีรถมาเร็วขึ้นมา
มีรถ
ขึ้นมา เอาข้างในข้างในข้างใน โอ้โหดูรถแม่งดิไอ้สัตว์ ช่วยตรงนี้ก่อนช่วยตรงนี้ก่อน อ๋อหอ โอ้ยเพนเพนไม่ได้ใส่เพนเพนไม่ได้ใส่ เพนเพนไอ้ควายเพนไอ้เหี้ย เกือบแล้วกู อ๋อหอไอ้สัตว์นี่เจ้ากูใช่ไหมฮะ ฮะ ฮะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย เกือบตาย ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โห
เฮ้ยอยากตายไงวะ ฮะอยากตายได้ไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยมา
หนึ่งสี่สองศูนย์
อื้อหือ
เยอะไหม
อิ่มอิ่ม
จริงโหแล้วไม่มีรถอะทำไง
ไอ้ข้างหลังเสืออยู่ไหนวะ ไม่อยู่ น้ำมันน้ำมันอ่ะ โอเคปะ เก็บก่อน ขอแป๊บนึง
เลขเลข
หนึ่งสองศูนย์สาม ไอ้เหี้ยมันขับจังเลยเดี๋ยวแม่งโดนกู
เดี๋ยวดิ
ที่ ไอ้เหี้ยนี่ จัดการ เก็บรถแป๊บ โอ้โหไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วใครบังว่าแม่งเฮ้ย
งานจริงป่ะ
ปิดไม่ทันไอ้เหี้ยเอ้ย
สุดยอด สุดยอด
เหี้ย
มาแล้ว เอาข้างในก่อนข้างในยังมีอยู่
ปิดแล้ว
อ่าจริงเหรอ อ่าจริงเหรอใช่ไหม ไม่รอดอ่ะ
ลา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 งับ
ไม่รอดหายเอาแล้วจริงเหรอ ถือของมาเลยจริงเหรอ
พี่ชุบหน่อยชุบหน่อย
คือคือใครอ่ะ เพื่อเราอ่ะเพื่ออ๋อ เพราะมันโง่ตายอ่ะ
โอ้จริงเหรอของแข็งแรงอ่ะตัวข้าแข็งจริงเหรอ
แป๊บนึงขอขอเติมก่อนขอเติมขอเติมสูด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  อ๋อเห็นแล้วเห็น
เฮ้ยเฮ้ยเสือเสือ เสือ มีคนโดนเสือแดกไปแล้ว
เออใครอะ
เอ้า อ๋ออยู่นี่
มันปีนอยู่
หมดยังอ่ะหมดยังวะ
อย่ามันแอบแน่เลยมันแอบมันแอบแน่เลย เฮ้ยใครวะน่ะ
นั่งยืนเหมือนทำเชี่ยอะไรวะ
หมดเกาะหมดเกาะ หมดเกาะ
เคลียร์ เคลียร์เกาะแล้ว เคลียร์ของจริงไอสัตว์เอา
ไปเอาคนขึ้นฝั่ง
โอ้ไอตีมเอ้ย ไปไปดีกว่า
ยังไม่ออกมาอีกสองคน มาแล้วมาแล้ว
น่าจะหมดแล้ว
เชี่ยเกือบ
เฮ้ยใครอ่ะ เอาได้โยเอาได้โย
เอาไงต่อเอาไงต่อ
เอาดิ
เฮ้ยแต่ก็เฮียแล้วพี่นะ
เอาดิ
อย่า อย่า เฮ้ยอย่า เฮ้ย ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
เฮ้ยมันไม่ได้นี่
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวนะ
มันไม่ได้
มันได้เหรอได้แต่หมอจะไม่มาอีกต่อไปเลย
ไม่รู้
ทิมเบอร์เขาไม่รู้เป็นพวกเราเลยทิมเบอร์
หมอเคยบอกผมว่าแทงได้แต่ว่าหมอจะไม่มาอีกหมอจะกลัว
อ้าวแล้วชิบหายเลยทิมเบอร์ เราว่าเราไม่แทงปั๊มหมอดีกว่า
เอ้ยเหี้ยเราตาย
เอาไอ้นี่ปั๊ม
เราตายนี่เราซวยแน่ทิมเบอร์เราปั๊มหมอดีกว่า
ปั๊ม ปั๊ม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 เดี๋ยวปั๊มเอง
ทิมเบอร์ปั๊มหมอดีกว่าทิมเบอร์ อ๋อทีกันเองเข้าใจผิด เอ้ยนางแพทย์ นางแพทย์แม่นางนางแพทย์ ข้าขอโทษด้วยเป็นการเข้าใจผิดนางแพทย์
ขอโทษครับ
ตาหลอดของนางภัยด้วย
ให้อภัยหมอจะร้องไห้แล้วด้วย หมอมาทำงานมาแทงหมอไม่งาน
ขอโทษนะว่า ตาหลอดของนางภัยด้วย
หมอไม่ให้อภัยแล้ว
โอเคตาหลอดของภัยได้มากตาหลอดเข้าใจผิด
หมอทำงานได้ไหมครับ
ครับ
โอเคเชิญทำงานเลยนะนางแพทย์
มาครับ
ตาหลอดของนางภัยด้วย
พี่ไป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 ซอมบี้กันไปซอมบี้กันมีคนฟาร์มเยอะช่วงเนี้ย
ไปไป
หาแต่เรื่อง ไอ้เหี้ยหาแต่เรื่องของจริง
ไปเร็วซอมบี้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 ขอซอมบี้ เผื่อได้กล้วยเผื่อได้กล้วย
ในความสนุกที่รู้สึกว่าสนุกดี
ไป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 ขึ้นเรือไปขึ้นเรือ มากมากมาก ไปไปด้วย ไปน้อง
เล่นเล่นสมอเฮ้ยพี่รถใครอ่ะขวามืออ่ะ สองร้อยสี่สิบอ่ะ
ปล่อยไปเลยช่างมันขี้เกียจแล้ว เออเจอเงินหมื่นนึงอ่ะ
ใช่หรอ
แม่งพกเฮียขนาดนี้วะ
<laughs> กะล่ายาวไงคิดว่ากรอบปลอดภัย
ขึ้นไปดูก่อนไหม เอาไปด้วยอะ
ไปด้วยไปด้วย
ไปทิ้งกับหมอด้วยเฮ้ย
เฮ้ยเฮีย ไมเคิลไมเคิล
โอ้ย
เลเบลเปล่า
น่าสนใจ
ไอ้กู ไม่กด
ขอโทษทีจิมเมอร์
กด cancel ดิ
ขอโทษทีจิมเมอร์
อะไรอ่ะ
เมอร์โอเค
กดพีดิกดพีอ่ะ
ไม่ทันไม่ทัน
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไม่ทันไม่ทัน พี่ไม่ทันขออภัยพี่
เอาแทงซอมบี้เหรอ
เออไอพี่ไปปะไปเถอะกลับเถอะ
ไปไปไปจิมเมอร์ไปเถอะจิมเมอร์ไปเถอะ
ไปเถอะกลับเถอะ
ขออันหนึ่ง สวยแล้ว
ที่เดิมเปล่าที่เดิม
เอาดิเอาดิรออะไรล่ะ รออะไรล่ะ ความสนุกมันยังไม่หมดฮ่า ไปต่อเลยป้ายหน้ารู้กัน ไปเลย มาไปสนุกต่อ
ไปไหนต่อพี่
ไปเก็บเรือก่อนไปน้อง เอาเดี๋ยวเราไปเรเบลต่อ
โอ้โหเลเบลเลยเหรอ
เรเบลน้อง